จ๊ะเอ๋สวัสดีจ้า ครัวคุณอ้อเย็นนี้ขอเสนอเมนูยำมะนุนนะเจ้า หรือภาษาอีสานเรียกว่าซุปบักมี่ใช่ป่ะคะนะคะ นี่ค่ะวัตถุดิบอ้อได้แต่ใดมานะคะ แค่บ่นให้คุณแม่ฟังนะคะ ว่าอยากกินยำมะนุนนะคะ แม่ก็ส่งตรงมาจากปารีสเลยนะคะพออ้อได้มาแล้วอ้อก็มาหั่นเป็นแว่นๆนะคะ หั่นเสร็จอ้อก็จะเอาถุงก๊อบแก๊บเนี่ยเจ้าซับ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 เอายางมันออกทีละแว่นทีละแว่นทีละแว่นนะคะ หลังจากนั้นอ้อก็ไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาต้ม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 นะคะ แบบนี้นะคะ จนขนุนเปื่อยแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ส่วนของท็อปปิ้งก็จะมีนี่เลยค่ะ ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ หั่นฝอยรอไว้เลยจ้านะคะ และที่สุดค่ะ พอขนุนของเราเย็นไม่ลวกมือดิฉันแล้วนะคะ ดิฉันก็จะมาปลอกเปลือกแบบนี้นะคะ ปลอกเปลือกให้หมดนะคะ เพื่อที่จะเอามาหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็โขลกกับน้ำพริกนะคะ นี่นะคะ เราจะปลอกเตรียมไว้เลย โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะ โขลกน้ำพริกค่ะทุกคนค่ะ นี่คือน้ำพริกเครื่องยำขนุนของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะหั่นขนุนเป็นชิ้นเล็กๆ อย่างที่เอาบอกนั่นแหละค่ะ เพื่อที่ให้มันง่ายต่อการตำนะคะ เอาจริงๆแล้วนะคะ ท็อปปิ้งอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็นั่นก็คือกากหมู แต่เนื่องจากวันนี้อะค่ะ อ้อลืมที่จะไปซื้อหมูสามชั้นนะคะ ที่ฟู้ดแลนด์นะคะ ถ้าอ้อจะใส่อ้อต้องเจียวเองนะคะ เพื่อความอร่อย อ้อจะไม่อยากที่จะซื้อแคบหมูที่เขาขายนะคะ เอามาใส่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใส่ไม่เป็นไร ยังไงก็อร่อย ตอนเด็กๆนี่คุณยายทำคุณแม่ทำไม่เคยจะใส่แต่ทำไมยังอร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เช่นกันค่ะ เราจะไม่ใส่กากหมูนะคะ ก็จะมีแค่น้ำพริกเครื่องแกง เครื่องยำนะคะ แล้วก็ขนุน แล้วก็ท็อปปิ้งที่บอกไปเมื่อสักครู่ค่ะ หั่นเสร็จแล้วโขลกค่ะพี่น้องขา นี่นะคะ ตำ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 จนขนุนแหลกนะคะ แรงดิฉันก็จะดีนิดนึงนะคะ แบบนี้แหละค่ะ เนื่องจากยังสาวยังแซ่เนาะ ใครอยากได้เป็นลูกสะใภ้ให้คุณแม่มาขอได้เลยค่ะ ทำกับข้าวเป็นนะคะ อร่อยหรือเปล่านั้นไม่รู้นะคะ โขลกเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อย่าโขลกให้มันแหลกมากเนาะ เรายังฟันฟางยังดีอยู่เนาะ ยังสาวนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นตั้งกระทะเจียวน้ำมันเจียวกระเทียมได้เลยค่ะ พอกระเทียมเหลืองหอมแล้วนะคะ เอาขนุนที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ลงไปผัดเลยจ้า โอ้โห ขั้นตอนนี้นี่คือทรมานใจห้องข้างๆมากเลยนะคะ เชื่อว่าหลายๆห้องนี่คือแบบหุงข้าวรอเลยนะเนี่ยนะ ขนาดอ้อเองยังแอบกลืนน้ำลายเลยว่างั้นนะคะ ตอนนี้น้ำลายสอมากนะคะ เพราะว่าเมนูนี้นี่คืออยากกินนานมากนะคะ ในกรุงเทพไม่มีรสชาติเหมือนบ้านเรานะจะบอกให้ มีขายไหม มีค่ะ แต่กลายพันธุ์ไปหมดแล้วนะคะ รสชาติจะไม่เหมือนแบบ original ทางเหนือเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอ้อถึงได้ทำเองนะคะ นี่ค่ะผัดไปนะคะ ผัดกับน้ำมัน จริงๆขนุนเนี่ยสุกอยู่แล้วนะคะ ทุกคน เราต้มจนเปื่อยเนาะ แต่ที่เราผัดคือผัดน้ำพริกให้มันหอมนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เข้ากันแล้วก็โรยใบ มะกรูดที่เราหั่นฝอยไว้เลยนะจ๊ะ แบบนี้ไปเลยจ้า หอมมากค่ะนะคะ ใครสนใจเชิญที่ 615 นะคะ หอพักบรรณสิทธิ์นะคะทุกคน บอกพิกัดพร้อมเลยนะคะ ตั้ง GPS มาเลยจ้านะคะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอยใส่ไปแล้วนะคะ หอมมากนะคะ จากนั้นค่ะยังไม่จบค่ะคุณ ต้นหอมผักชีที่หั่นไว้นะคะ โรยลงไปแบบนี้เลยจ้า หนักๆ เน้นๆ นะคะ เราเน้นเครื่องนะคะ เน้นผักเนาะ ไม่มีแคบหมู ไม่มีกากหมูนะคะ รับรองอร่อยนะ อร่อยจริงๆ ค่ะนะคะ อร่อยมาก อร่อยมากที่สุด ครัวคุณอ้อนะคะ วันนี้นำเสนอตำขนุนนะคะ ขออนุญาตเสิร์ฟตักใส่จานเตรียมกินก่อนเลยละกันนะคะ พบกันใหม่เมนูหน้านะ